สวัสดีครับมาพบกับผมนะช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้แอร์รถของ Toyota Revo นะครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวแอร์ระบบธรรมดานะครับ มาดูฝั่ง ซ้ายสุดก่อนนะครับ
ตำแหน่งนี้ทิศทางลมจะอยู่ช่วงเอวขึ้นมาถึงศีรษะนะครับปรับ ที่บานเกล็ดได้หลายระดับนะครับที่ทิศทางลมครับ มาดูตำแหน่ง ถัดมานะครับ มีลงขานะครับและให้โดน ลำตัวนะครับขึ้นมาถึงศีรษะเหมือนกันนะครับตำแหน่งถัดมานะครับลมลงขาอย่างเดียว มาดู2ตำแหน่งสุดท้ายนะครับนี่สำหรับไล่ฝ้าหน้ากระจกและข้างๆนะครับลมก็จะออกตรง ขาข้างล่างด้วยนะครับ อันท้ายสุดก็จะเป็นสำหรับไล่ฝ้าหน้ากระจกอย่างเดียวครับล่างสุดนะครับตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะใช้ การไล่ฝ้าเราต้องปรับมาที่ อากาศจากภายนอกนะครับ เห็นไหมครับมีเขียนไว้อยู่นะครับยูทวิทนะครับคือเอาลมจากภายนอกมาปรับตรงนี้ครับตรงลูกศรชี้อยู่นี่ครับ ใช้ลมจากภายนอกนะครับผ่านคอยเย็น แอร์นะครับของเรานะครับแล้วก็ลมก็จะผ่าน ออกตรงช่องกระจกบานหน้าและบานข้างนะครับซ้ายขวานะครับเพื่อเป็นการไล่ฝ้ากระจกบานหน้าและบานข้าง
อันนี้ปุ่ม นี้ก็คือปุ่มไล่ฝ้านะครับ นี่นะครับ จะขึ้นสีส้มนะครับเวลากดใช้งานนะครับ ตรง แคปข้างหลังหรือกระจกบังลมข้างหลังนะครับกระจกข้างหลังมานี้ปรับ speed พัดลมนะครับ อันนี้1นะครับ อันนี้2นะครับอันนี้3อันนี้4นะ high นี่คือสูงสุดนะครับ อันนี้ off ปิดนะครับ ปุ่มนี้นะครับปรับระดับความเย็นนะครับ ก็ใช้ความรู้สึกเอานะครับไม่มีบอกนะครับอยากให้เย็นเยอะเราก็ปรับ สุดเลยก็ได้ครับ แต่ ในห้องโดยสารเย็นสักพักเราก็ปรับครึ่งหนึ่งแล้วก็ปรับ speed พัดลม low ก็ได้นะครับ มาดูปุ่มข้างล่างนะฮะ ปุ่ม อากาศ จากภายในรถห้องโดยสารนะครับหมุนเวียนอยู่ข้างในนะ เอาอากาศข้างในดูด เอาอากาศข้างในนะผ่านคอยเย็นนะครับ ถ้าเราผลักมาฝั่งนี้นะครับเอาอากาศจากข้างนอกนะครับเข้ามานะครับ ผ่านคอยเย็นแต่แนะนำให้ตั้งฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะใช้ตอนเมื่อ เราอยาก ได้อากาศบริสุทธิ์ข้างนอกครับตอนเช้าๆหรือ อากาศเย็นๆช่วงไม่มีรถและไม่มีฝุ่นนะครับ อันนี้นะครับและ ตอนจะไล่ฝ้านะครับ เริ่มการใช้งานเลยครับใช้งานนะครับสมมติว่าเราติดเครื่องครับ เราก็เปิดตอนแรกเราก็เปิดพัดลม speed สูงเบอร์3ก็ได้ speed 3ก็ได้นะครับให้มัน เย็นเร็วๆนะครับอันนี้ก็ปรับไปที่นี่ก็ได้แล้วแต่นะครับ มันก็เหมือนแบบถ้าเราปรับเยอะฝั่งนี้ก็เหมือนแบบถ้าเป็นแอร์บ้านก็ 18 องศาสุดนะครับ หรือ 16 องศานะครับ บางรุ่นนะครับ ประมาณนั้นครับ แต่เราก็ปรับไปครึ่งหนึ่งก็แล้วแต่เราครับ ทีนี้ อย่างลมที่จะให้โดนตัวไหม สมมติว่าเราจะให้โดนตัวด้วยขาด้วยเราก็ปรับมาช่องนี้นะครับ หรือจะโดนขาอย่างเดียวครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือส่วนบนนะครับ คือ โดนระดับคอนะครับ แล้วแต่เราจะปรับนะครับ ปรับให้ต่ำก็ได้ครับ ตรงนี้ครับ ปรับสูงก็โดนสูง ปรับต่ำก็โดนต่ำนะครับ คือแต่โดนระหว่าง ตัวขึ้นมานะครับ ปรับได้นะครับ ช่องนี้กับ ช่องนี้ครับ ถ้าเป็นคนขับนะครับ นี่ครับสองช่องนี้นะครับ แล้วแต่เราจะปรับนะครับ หรือเราจะปรับขาอย่างเดียวครับ ถ้าช่องนี้ขาอย่างเดียวก็จะลงขาอย่างเดียวครับ บางคนไม่อยากต้องการ ลมเย็นโดนตัวนะครับ แต่นี้สลับ ไล่ฝ้านะครับ นี่ครับสำหรับไล่ฝ้านะสองส่วนนี้ครับ ถ้าเราจะไล่ฝ้าเราก็ต้องปรับ โหมดอากาศหมุนเวียน ภายในรถเป็นภายนอกรถนะครับ ถ้าเราจะไล่ฝ้านะครับ นี่ครับ เราจะมีบอกไว้อยู่นะครับ use with เอาอากาศจากภายนอกนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ use with ครับ แล้วก็สมมติว่ารถเราปิดฝ้าเยอะนะครับ เราก็ผลักมาเลยนะครับ นี่ครับเอาอากาศจากภายนอกนะครับ เราก็ปรับมาเลย นี่ ก็จะไล่ฝ้าข้างหน้าให้เรานะครับ เห็นไหมครับ ข้างหน้ากระจกนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยลมก็จะ ขึ้นตรงนี้นะครับ และข้างๆนี่ครับ เห็นไหมกระจกข้างนะฮะ จะไล่ฝ้ากระจกข้างไปเห็นไหมครับ จะเอาลมจาก ภายนอกนะครับ จะเอาลมจากภายนอกนะครับ มาไล่ให้เรา แล้วก็โหมดความเย็นเราก็ต้อง ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องปรับหรี่ลงนิดนึงนะครับ นี่ครับ เพื่อไม่ให้เย็นมากนะครับ เนี่ยครับ ปรับเท่านี้ก็ได้นะครับ ถ้าช่วงเราไล่ฝ้าหรือเราจะไล่แค่ฝ้าไม่ให้ลมโดนขาก็ได้นะครับ เราก็ปรับเห็นไหมครับ ลมก็จะออกข้างบนอย่างเดียวนะครับ เห็นไหมครับ ลมก็จะออกข้างบนอย่างเดียว ไม่โดนขานะครับ กับช่องนี้นะครับ ตรงนี้ไล่ฝ้ากระจกข้างนะครับ นี่นะครับ สมมติว่านี่เสร็จแล้วหรือว่าไล่ฝ้าเรียบร้อยแล้วก็ปรับเป็นปกติครับ ให้โดน ตัวอย่างเดียวครับ โดนช่วงตัวอย่างเดียวครับ นี่ครับ ความเย็นก็ปรับปกติได้ครับสมมติว่าไล่ฝ้าเสร็จแล้วนะครับ โหมดเราก็กลับไปเป็นโหมดเดิมนะครับ โหมดอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับ อากาศหมุนเวียนภายในรถจะใช้อากาศภายในรถนะครับ ดูดอากาศภายในรถผ่านคอยล์เย็นนะครับ เพราะว่า แต่ถ้ารถติดๆหรือฝุ่นเยอะก็แนะนำใช้โหมดนี้นะครับ หรือใช้ปกติก็โหมดนี้ ยกเว้นว่าโหมดนี้ก็ ใช้เมื่อไล่ฝ้าหรือเราอากาศตอนเช้าๆไม่มีรถนะครับ แล้วก็อยากได้อากาศบริสุทธิ์ตอนเช้าก็ได้นะครับ หรือตอนเย็นก็ได้ที่รถน้อยๆนะครับ ฝุ่นน้อยๆนะครับ แต่มาดูปุ่มนี้ครับ ปุ่ม สมมติเรากดปึ้งไล่ฝ้ากระจกหลังนะครับนี่ครับกระจกหลังนะครับหรือกระบังลมหลังนะครับ กระจกหลังนะครับ หรือกระบังลมหลังนะครับ ทั้ง4ประตูหรือแคปนะครับนี่ครับ ก็จะมี นี่คือนะครับ ตรงกระจกหลังนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นเส้นอยู่นะครับ เส้นนี้ก็จะปล่อย ความร้อนนะครับ ขึ้นความร้อนมาไล่ฝ้าให้เรานะครับ ฝ้าก็จะหายไปครับ ถ้ามีฝ้า ตรงกระจกหลังนะครับ ฝ้าหายเราก็ต้อง กด1ครั้งเป็นการปิดนะครับ เพราะว่าถ้างั้นความร้อนก็จะอยู่ที่กระจกนะครับ บางทีถ้า ร้อนมากๆแล้วไปเสี่ยง โดนความเย็นอาจจะกระจกอาจจะแตกได้นะครับ หรือ ร้อนมากๆเราขับไปโดนฝนโดนอะไรครับ ก็ทำให้กระจกเสื่อมสภาพลงได้นะครับ
และหลังจากที่เราจะถึงจุดหมายนะครับ เราจะเลิกใช้แอร์นะครับ ก่อนถึงจุดหมายที่เราจะจอดรถสัก 2-3 กิโลนะครับ เราก็ปิดโหมดความเย็นนะครับ ให้มีแต่พัดลมไว้นะครับ เราก็เปิดพัดลมสัก speed 2หรือ speed 3ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะ ไล่ความชื้นลดกลิ่นอับ และ การก่อตัวของเชื้อแบคทีเรียนะครับ ภายในคอยล์เย็นนะครับ และยืดการใช้งานของคอยล์เย็นนะครับ ไม่ให้เกิดการ มีความชื้นอยู่ในคอยล์เย็นที่จะ สะสมทำให้เกิดการ ผุกร่อนของคอยล์เย็นได้นะครับ หรือคอยล์เย็นอาจจะรั่วนี่เองนะครับ และอีกอย่างก็ทำให้เราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับครับ สวัสดีครับ